No, I get up, no, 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 I get up, no, can't deny it. No, I get up, no, no, I get, no, I get up, no, no, I get up, no, can't deny it. No, I.
สวัสดีครับผมจ่าก้องจ่าสิบโทสุทินทองเอ็ม ครูภูมิปัญญาไทยด้านเกษตรรุ่นที่ 8 ครับในส่วนของ ตัวผมเองเนี่ยคือความเป็นมาเรื่องของการทำเกษตรแล้วก็การ ดำรงชีวิตเกี่ยวกับการทำเกษตรในชีวิตประจำวันเนี่ยคือความเป็นมาก็ ในลักษณะของ การทำทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ตัวเองถนัดก่อนเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัดและรักแล้วก็ขยับมาเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองให้มันเป็นรูปแบบที่ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยใช้กระบวนการของการทำเกษตรแบบจุนเจือแล้วก็การทำเกษตรที่มัน ไม่ต้องมีพิธีการหรือว่ากระบวนการที่มันซับซ้อน ใน การทำการเกษตรของผมเนี่ยผมใช้หลักแนวคิดเรื่องของการ ใช้ต้นทุนตลาดและก็ความแตกต่างซึ่งตรงเนี้ย มันสามารถตอบโจทย์เรื่องของการทำเกษตรปัจจุบันได้ว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เท่ากันแล้วก็ต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องยึดถึงเรื่องของต้นทุนตลาดแล้วก็ความแตกต่างสร้างความแตกต่างในกระบวนการของการทำเกษตรเพื่อที่ให้ตลาดเราเนี่ยมันชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายหรือว่าอาจจะจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เป็นรูปแบบของการ ทำการเกษตรที่ทำตอนนี้ทุกวันเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของการมองผู้เรียนรู้หรือว่าผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนญาติแล้วก็เป็นเหมือนคนสนิททุกคนที่ คุยกันสื่อความหมายกันด้วยออกมาจากใจจริงๆไม่ใช่เป็นคำพูดหรือว่าลักษณะของคำที่มันเป็นวิชาการเอาความจริงที่จับต้องได้ออกมาถ่ายทอดแล้วก็เอา ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเกษตรกรเนี่ยออกมาให้เขาได้เห็นเพื่อที่เขาจะได้ ประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในบริบทของเขาอย่างแท้จริงครับ วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้และก็กระบวนการของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ทำทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของการ ใช้กระบวนการ อย่างตอนแรกเลยก็คือความจริงใจและการใส่ใจเหมือนทุกคนเป็นญาติเราแล้วก็เป็นพี่น้องกัน ถ่ายทอดด้วยการไม่หวงวิชาถ่ายทอดด้วย เรารู้อะไรมาแล้วเราเคยเจอกับสิ่ง ปัญหาตัวไหนมาเนี่ย เราถ่ายทอดให้หมดเพื่อที่เขาจะได้ไปปรับ ประยุกต์ใช้ในบริบทของตัวเขาเองมันก็เลยเกิดความศรัทธาและก็ความเชื่อมั่น ในองค์ความรู้ที่ เพื่อนเกษตรกรด้วยกันหรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยได้มาสัมผัส ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเนี่ยตอนนี้ก็คือ กระบวนการของการเรียนรู้เนี่ย ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรื่องของสื่อโซเชียลที่เข้า ถึงตัวเกษตรกร ทุกกลุ่มวัยได้มากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการใช้ เพจ Facebook บ้านจ่าก้องนะครับเป็นบาง จังหวะที่เราได้ไลฟ์สดในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกษตรกรควรจะรู้เป็นเรื่องที่เกษตรกรควรจะ ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เราได้เจอก็ไลฟ์สดเพื่อที่ให้เกษตรกร ได้เจอกับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในช่วงระยะเวลาที่เขาไม่สะดวกที่จะเดินทาง มารับความรู้จากเรานะครับแล้วก็ ในส่วนของ การ ถ่ายทอดต่างๆเนี่ยมันจะ เรื่องของ ถ่ายทอดไปแล้วเนี่ยจะดูผลหรือว่าติดตามผล อย่างไรก็คือ ตัวผมเองเนี่ย มักจะคุยกับกลุ่มเกษตรกร ทุกกลุ่มที่ได้มาเรียนรู้แล้วก็สนทนากันแลกเปลี่ยนกันสม่ำเสมอเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งที่เขาไปปฏิบัติเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรแล้วประสบความสำเร็จแบบไหนเพื่อที่จะได้ยกเป็นกรณีตัวอย่างให้กับ คนอื่นๆเพื่อที่ไปปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมให้การเกษตร ของเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยดีขึ้นแล้วก็พัฒนาได้ผลผลิตอย่างที่เกษตรกรเขา ลงทุนไปแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการขาดทุนครับ ครับในเรื่องของการอนุรักษ์ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในส่วนของ ศูนย์การเรียนรู้ที่ ตัวผมทำเองเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์หญ้าแฝกการอนุรักษ์พันธุ์ไผ่แล้วก็การอนุรักษ์ไม้ พื้นถิ่นโบราณนะครับซึ่งจะหามาปลูกในพื้นที่ไว้ให้กับ คณะศึกษาดูงานได้มาเรียนรู้ในเรื่องของพันธุ์ ไผ่ต่างๆในเรื่องของพันธุ์หญ้าแฝกต่างๆพื้นที่ลุ่มพื้นที่ดอนและที่สำคัญก็คือการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการปลูกฝังจิตสำนึกของคนในชุมชนเรื่องของการคัดแยกขยะแล้วก็การ ปลูกฝัง จิตสำนึกของผู้ใช้บริการทั้งศูนย์อาหารแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้เพราะว่า แต่ละวันเนี่ยมีคณะบุคคลเข้าออกเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ100 ถึง 200 คนปริมาณขยะในชุมชนก็เพิ่มเป็นเท่าตัวจากที่เราได้เคยเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับตอนนี้ก็เลย ลองเปลี่ยนพฤติกรรมจากเมื่อก่อนเอาถังขยะที่ทางท้องถิ่นเอามาตั้งให้สีต่างๆสีเหลืองสีแดงสีเขียวแล้วเราเจอปัญหาก็คือคนก็ยังมีพฤติกรรมในการทิ้งขยะผิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นถังใสหรือว่าเป็นถุงคนก็ยังทิ้งขยะผิดเหมือนเดิมจนเราทดสอบในการแยกขยะออกมาเป็น3อย่างก็คือย่อยได้ขายได้ไร้ประโยชน์ซึ่งมันง่ายแล้วก็มันมองเห็นถึงว่าการอ่านเนี่ย มันดูแล้วไม่ต้องไปตีความหมายแล้วไม่ต้องไปจำเรื่องของสีเห็นแล้วว่าอันนี้ย่อยได้เนี่ยมันควรจะทิ้งตรงนี้อันนี้ขายได้มันควรจะทิ้งตรงนี้อย่างเช่นนะครับอันนี้เป็นภาชนะแก้วที่ขายได้เราก็ไม่ต้องไปแยกละในส่วนของ ตัวนี้เป็นขยะที่มันเป็นพวกหลอดพลาสติกพวกนี้ครับ หรือว่าเป็นถุงพลาสติกสกปรกอะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นถุงขนมอะไรแบบนี้ เราก็ ลูกค้าก็หรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยมีพฤติกรรมที่ การทิ้งขยะที่ดีขึ้นแล้วก็เปอร์เซ็นต์จากการทิ้งขยะ รวมกันที่เดียวเนี่ยเปลี่ยนเป็นการทิ้งขยะที่ผิดน้อยลงนะครับในส่วนของตัวเนี้ย ย่อยได้เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็นงาน อย่างหนึ่งที่เรามองว่ามันเป็นหน้าที่ของครูภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งที่มันจะต้องอนุรักษ์ทั้งตัว มรดกที่เป็นของไทยแล้วก็อนุรักษ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมก็เลยมองว่า มันจะต้อง ควบคู่กันไปแล้วค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของคนผมทำ เป้าหมายไว้ในเรื่องของ การ คัดแยกขยะที่ศูนย์เนี่ย มา3ปีแล้วครับในส่วนของตอนนี้เป็นปีที่4ผมตั้งไว้ปีที่5เนี่ยที่นี่จะต้องมีการคัดแยกขยะโดยพฤติกรรมของคนที่มาเรียนรู้ให้ได้ 100% ผมตั้งไว้ปี 6566 ที่นี่จะต้องเป็น ที่สำหรับการคัดแยกขยะของ คนไทยที่เดินหลั่งไหลเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็มีพฤติกรรมการทิ้งขยะที่ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นเด็กๆเขาเห็นในถังขยะที่มันง่ายแล้วเรียบง่ายเราเปลี่ยนได้เรา สามารถดูได้ว่าอันนี้เป็นแบบไหน ก็ ทำได้กันทุกคนจากการ วัดแล้วก็ประเมินผล3ปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมการทิ้งขยะของคนที่เข้ามาเรียนรู้ต่างๆเนี่ย มีทำถูกถึง 70% แล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น 80% เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากตอนแรกๆเลยเนี่ยพฤติกรรมการทิ้งขยะเนี่ย แทบจะไม่ประสบความสำเร็จเลยพอเราเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนี่ยมีพฤติกรรมการทิ้งขยะที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับการต่อยอดและพัฒนาแนวคิดเพื่อที่จะให้การทำเกษตร เกิดเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืนจริงๆเนี่ยก็คือ จะต้องไป ทีละขั้นในสู่ของกระบวนการของการทำเกษตรแบบยั่งยืนจริงๆ ในส่วนของ ตัวผมเองก็เลยมีความคิดว่าเกษตรกรเนี่ยนอกจากทำเป็นแล้วก็ผลิตได้เนี่ยจะต้องแปรรูปเป็นแล้วก็ขายเป็นถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะเราก็จะเป็นเหยื่อของพ่อค้าคนกลางก็เลยมีแนวความคิดว่า เราเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยศูนย์การเรียนรู้มันต้องมากกว่าร้านสะดวกซื้อศูนย์การเรียนรู้เนี่ยต้องมากกว่า ห้างสรรพสินค้า เพราะว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเราเป็นแหล่งต้นการผลิตของตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเลย ก็เลยคิดพัฒนาต่อยอดในเรื่องของ การขายออนไลน์ออฟไลน์ การขาย ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ การแปรรูปต่างๆที่มันเจาะไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่มันชัดมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้าง กำลังใจและขวัญและกำลังใจของตัวเกษตรกรเอง จึงคิดว่า ชาวนามันก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตได้ ชาวนาก็ต้องสร้างแหล่งอาหารที่ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาได้ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่คือโจทย์สำคัญที่ ตัวผมเองเนี่ยทำการบ้านมาว่า ทุกคนหิว ทุกคนอยากมาเที่ยว ทุกคนอยากพักผ่อน ทุกคนอยากมาทำกิจกรรมเนี่ย จะต้องเบ็ดเสร็จอยู่ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ เพื่อที่กระตุ้นให้กับเกษตรกรที่ เก่งเฉพาะด้าน เก่งเฉพาะทางเนี่ยได้มีกระบวนการเข้ามาอยู่เป็นศูนย์รวม แล้วก็ เชื่อมโยงกันให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนจริง ๆ ครับ ตรงนี้ก็เลย สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้7 in 1 หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตชาวนาที่ สร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ กิจกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตชาวนานะครับที่เอาผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่แปรรูปเนี่ยมาช่วยกันจำหน่าย แล้วก็มาสร้าง กิจกรรมให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็เอามาวางขายอย่างตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวชาใบไผ่ที่ คัดแต่ยอดไผ่มาทำชา แล้วผ่านกระบวนการ ทำให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วไปคั่วกับไฟอ่อนๆที่ ทำให้น้ำมันของใบไผ่เนี่ยกลิ่นหอมระเหยออก แล้วก็มา ชงเป็นชา ชาพร้อมชงกับชา พร้อมดื่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าเป็น ข้าวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการแปรรูปทั้งหมด เรื่องของตลาดออฟไลน์และออนไลน์ ออนไลน์นี่ก็จะเป็นการไลฟ์สดของ
อันนี้ก็อยู่กันที่หน้าศูนย์อาหารบ้านจ่าก้องนะคะทุกคน
น้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สามารถขายของด้วยกรรมวิธีในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและสื่อต่างๆ
ที่นี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีบริการตัวเองนะคะ
แล้วก็ในส่วนของการวิ่งส่งเหมือนของบริษัทเอกชน
ไม่มีการบริการเสิร์ฟนะคะแต่เราต้องบริการตัวเองเท่านั้นนะคะ
วิ่งส่งถึงบ้าน ในพื้นที่ตั้งแต่ 1 กิโลเมตรขึ้นไปจนถึง 20 กิโลเมตรนะครับ โดยใช้คนในชุมชนทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างมิติใหม่ๆ เพื่อที่ให้กระบวนการของการเกษตรเนี่ยอยู่ได้ แล้วก็มั่นคงและยั่งยืนจริงๆครับ จริงๆแล้วความมั่นคงในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การ เรียนสูงๆหรือว่า เรียนแล้วจบมามีงานทำหน้าที่การงานสูงๆอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่เรากลับมาแล้วเรามีคนที่รักรอเราอยู่แล้วก็มีคนที่ เรารักแล้วก็คนที่รักเรา พร้อมที่จะมีความสุขกับเราไปพร้อมๆกันนอกจาก สิ่งที่เราประสบความสำเร็จคนเดียวได้หน้าที่การงานที่สูงส่งแต่กลับมาแล้วมันไม่เหลือใครนี้เพราะว่ามุมมองของเกษตรกรไทยเนี่ยคือเป็นอาชีพที่ น้อยเนื้อต่ำใจเป็นอาชีพที่ คนส่วนใหญ่ไม่ยกมือไหว้ทุกอาชีพเนี่ยเขาจะมีเดินไปไหนไม่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นวิศวะอะไรต่างๆเนี่ยเดินไปไหนก็มีแต่คนยกมือไหว้แต่พอรู้ว่าเป็นเกษตรกรเนี่ยคนไม่มียกมือไหว้แต่วันหนึ่งเนี่ยโลกมันจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเกษตรกรไทยเนี่ยสามารถสร้างความมั่นคงในอาชีพสร้างความมั่นคงทาง ประเทศได้เนี่ยด้วยวิถีของการเป็นเกษตรจริงๆเนี่ย มันน่าจะภูมิใจแล้วก็เกิดความยั่งยืนในวิถีของบริบทของไทยจริงๆนะครับ ครับสำหรับในส่วนของเกษตรกรแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมที่มาเรียนรู้แล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันตรงด้วยกระบวนการของการเรียนรู้ที่ มากยิ่งขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในกระบวนการที่มันตรงกับตัวเองแล้วก็ สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยจะประสบความสำเร็จ และบทบาทของพวกเขาเนี่ยที่เขาได้ถ่ายทอดในสิ่งที่พวกเขาถนัด แล้วก็ต่อยอดให้กับเครือข่ายชุมชนเนี่ยมันก็เลยทำให้กระบวนการของการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยมันเร็วและก็ง่ายในฉบับที่ตัวตนที่เขาเป็นแล้วก็ทำให้การเกษตรแล้วก็สิ่งที่เราได้ถ่ายทอดเนี่ยเกิดความยั่งยืนแล้วก็สืบทอดในรุ่นของยุคเกษตร ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของเป้าหมายแล้วก็ ความคาดหวังที่ตั้งใจไว้จะ ทำให้สำเร็จก็คือ การ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของตัวเกษตรกรเองแล้วก็ เจ้าของศูนย์เรียนรู้ที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนทั่วประเทศ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับกระบวนการการผลิตว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถดึงเครือข่ายในพื้นที่ ที่อยู่บริเวณรอบๆและนอกเขตพื้นที่เนี่ยสร้างรายได้ด้วยกระบวนการการ ผลิตเองแปรรูปเองแล้วก็จำหน่ายเองให้อยู่ในวงจรแล้วก็วัฏจักรของ การตลาดให้เบ็ดเสร็จพร้อมกันให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตแล้วก็ให้ศูนย์การเรียนรู้ทุกศูนย์ในประเทศไทยเนี่ยได้มีรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรอย่างมั่นคงจริงๆเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็ ทำสินค้าทางการเกษตรแล้ว อยู่ได้ เลี้ยงครอบครัวได้ มันจะมีความ สุขมากที่สุดในสิ่งที่คาดหวังไว้ถ้าเกิดเกษตรกรไทยประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางแผนการผลิตแล้วก็เป็นไปตามเป้าครับ บทบาทและก็สิ่งที่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในรูปแบบต่างๆเนี่ยฝาก แค่อย่างเดียวครับ ให้ในสิ่งที่เกษตรกรขาด ไม่ใช่ให้ในสิ่งที่รัฐอยากให้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดผลประโยชน์แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณไม่เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำสิ่งที่ขาดควรให้แต่สิ่งที่ให้ไม่ใช่สิ่งที่อยากให้นะครับตรงนี้ก็จะมีความ สุขแล้วก็ มีความเจริญเติบโตในสิ่งที่ งอกเงยในสิ่งที่ได้รับมากกว่านะครับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินของชุมชนเราก็จะเป็นด้านหลังนี้เลยนะครับก็เป็นคอนเซปต์เราหิ้วตะกร้าเข้าป่าไผ่เพื่อที่จะสร้าง สภาพแวดล้อมให้มันดูน่าอยู่แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยได้ดูมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำให้กับ คน ทั่วๆไปได้เข้ามาใช้ชีวิตและวิถีของการท่องเที่ยวแบบเกษตรแล้วก็ มีรายได้ พร้อมกับมีความสุขพร้อมๆกันครับ ขอบคุณครับ